ก่อนกดดูคลิปฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมินจะพาทุกคนมาชม crossover ค่ะอีกคันหนึ่งที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นคู่แข่งทางการตลาดกับ Honda HR-V นั่นก็คือ Nissan Juke นั่นเองนะคะ Nissan Juke เนี่ยต้องบอกเลยรูปทรงเขาเนี่ยเป็นรูปทรงที่เขาเรียกว่าไงอะมีความเป็นเอกลักษณ์และก็โดดเด่นนะคะนี่ตอนออกใหม่นะราคา 800,000 กว่าบาทนะวันนี้ค่ะราคาถูกลงไปครึ่งหนึ่งนะเหลือแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะกับ Nissan Juke คันนี้เลย <laughs> Nissan Juke คันนี้นะคะเป็น B segment crossover ค่ะ SUV ถ้าเทียบรุ่นก็เทียบกับ HR-V อย่างที่มิ้นบอกนะ ตัวนี้เป็นตัว 1.6V นะคะออกใหม่นะจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันก็คือตัว E กับตัว V ตัว E ออกใหม่มา 819,000 บาทส่วนตัว V ตัวนี้เนี่ย 858,000 บาทนะคะตัวนี้นะโดยรวมทั่วไปด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ถอยอยู่ 2 จุดนะคะเนาะ ที่เขาติดตรงนี้ XTRONIC CVT เนี่ยนะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับระบบเกียร์ของเขานะเพราะว่านิสสันเนี่ยตัวนี้นะใช้เครื่องเดียวกันกับ Nissan Sylphy นะคะหลายคนถ้าเคยใช้นิสสันนะก็จะรู้ว่า Sylphy เนี่ยเป็นไซส์กลางของนิสสันนะคะก็เทียบกับ Honda Civic นะคะเนาะ ตัวนี้เครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะ ห้องเครื่องยนต์นะคะ นี่เนาะ ชึบ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะมีแผ่นเพจของนิสสันติดอยู่นะนิสสันอย่างที่บอกชอบมีแผ่นเพจติดนะคะเป็น เครื่องยนต์4 สูบ 16 วาล์ว 116 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดตัวนี้ได้อยู่ที่ 154 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะคะโดยรวมทั่วไปนะได้อยู่นะเนาะ นะคะแผ่นเพจยังอยู่นะคะดูในส่วนของด้านหน้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างนะตัวนี้ตอนออกใหม่นะจะมีตัว E กับตัว V เนาะตัว V ตัวนี้จะมีภายในนะคะที่เป็นสีแดงนะคะไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่า ไปดูข้างในกัน กด ภายในของคันนี้นะคะด้านข้างเนี่ยเป็นสีแดงด้วยนะดูสิเห็นไหมที่บอกว่าตกแต่งแบบสปอร์ตนะคะเพราะว่าช่องแอร์นะคะจะเป็นแบบกลมเนาะรถทุกคันที่บอกว่าตกแต่งแบบสปอร์ตก็คือให้ความรู้สึกที่มันดูวัยรุ่นเพิ่มมากขึ้นเนาะช่องแอร์จะเป็นแบบกลมนะคะเนาะพวงมาลัยเป็น3ก้านนะคะซึ่งพวงมาลัยตรงนี้ตัวนี้เอาไว้กดในส่วนของหน้าจอได้นะคะเป็นแหล่งของที่มาเขาเรียกว่าวิทยุเนาะ นี่นะคะปรับวิทยุได้นะ ปรับเสียงวิทยุได้อะไรได้นะคะนี่เนาะกดจากตรงนี้เวลาปิดสวิตช์วิทยุแปะตรงนี้นะคะเนาะเวลาเปิดแปะอีกทีนึงจอตรงนี้เป็นเหมือนจอ Android นะคะเราสามารถแกะออกมาเล่นได้นะเสียบ USB เสียบอะไรเสียบตรงนี้นะคะนี่นะ เสียบได้นะคะ นอกจากตรงในส่วนของวิทยุตรงนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือตรงนี้ค่ะในหน้าจอตรงกลางนะคะมันก็จะมีอยู่2โหมดด้วยกันก็คือ Climate ถ้าลูกค้ากด Climate ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิภายในรถนะคะปรับอุณหภูมินะคะตรงนี้จะมีฮีเตอร์ด้วยเนาะข้างขวามือจะเป็นความแรงของพัดลมนะคะแล้วก็โหมดต่างๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับพวกอุณหภูมิทั้งหมดเลยนะคะเวลาที่ขึ้นรถทุกครั้งต้องดูอากาศหมุนวนในรถด้วยเนาะว่าอากาศหมุนวนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กดตรงนี้อากาศข้างนอกจะเข้ามาในรถนะคะส่วนถ้าเรากดตรงนี้นะคะ D mode D mode ซึ่งย่อมาจากคำว่า drive mode นั่นเองนะคะสวิตช์จะเปลี่ยนเป็นการควบคุมการขับขี่ ตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่3โหมดด้วยกันเนาะ normal นี่ก็คือจะเป็นโหมดธรรมดาปกติทั่วไปที่เราใช้กันนะคะ Sport เห็นไหมนี่ มันก็จะเป็นเพิ่มขึ้นมาว่า Sport นะตัวนี้เนี่ยสมองกลจะสั่งให้ลิ้นปีกผีเสื้อนะคะเปิดรับอากาศเข้ามากขึ้นแล้วเกียร์ CVT เนี่ยจะตัวดึงรอบเครื่องเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่าการขับขี่มันจะฉุดตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงนะก็เยอะอยู่นะเยอะกว่าปกติแล้วก็ Eco นะคะนี่คือนี่อีกอันนึงโหมดรักโลกนะคะหรือว่า Eco Mode นะคะนี่เนาะก็จะช่วยเน้นประหยัดนะคะการขับขี่ต่างๆเนาะตรงนี้นะคะจะเป็นโหมดการขับขี่ถ้าเรากด Drive Info นะคะก็จะมีข้อมูลการขับขี่ของเรานะคะเนาะ Eco Info นะคะนี่เนาะ Set Up ต่างๆนี่เราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ การขับขี่ยังไงง่ายๆก็กดแค่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เกียร์นะคะเนาะตรงนี้นะ เกียร์นะคะเวลาเราใส่เกียร์ถอย ในส่วนของหน้าจอถอยก็จะออกมาในส่วนของจอตรงกลางนะคะเนาะไม่มีอะไรมากแล้วก็ขยับเข้ามาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่าพวงมาลัยด้านขวามือนะคะจะเป็นด้านของไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้านะคะส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะตรงนี้ที่เราเห็นจะเป็นปัดน้ำฝนนะคะซึ่งปัดน้ำฝนนะคะจะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะกดควบคุมจากตรงนี้ทั้งหมดเลยแต่ในหน้าจอตรงกลางนะคะให้กดจากหน้าจอตรงสวิตช์ตรงกลางแบบนี้นะคะนี่ แบบนี้เลยเนาะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะมีที่คนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างส่วนสวิตช์ด้านขวามือสุดนะคะตรงนี้เป็นพับกระจกไฟฟ้านะคะเราสามารถกดพับกระจกด้านขวามือสุดนะคะตรงนี้ของเราได้นะพับกระจกปรับกระจกนะคะปุ่มล็อกเนาะอยู่ด้านขวามือนะคะโดยทั่วไปก็ง่ายๆอยู่ตรงนี้เนาะคันนี้นะคะ จะมี Promotion นะคะ 0% 6 เดือนนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 7,300 ไม่ใช่สิ 4,750 บาทที่ 6 เดือนแรกนะคะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถัดไปนะเดือนที่ 7 นะเริ่มต้นที่ 7,342 บาทนะคะสำหรับ Promotion 0% 6 เดือน อันนี้ต้องรบกวนนิดนึงว่าลูกค้าต้องมีเครดิตที่ดีนะคะเนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยนะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ 7,342 บาทนะคะ อยากจะทราบข้อมูลการซื้อเพิ่มเติมเนาะตัวเองจะเข้าเงื่อนไขไหนได้บ้างนะคะเนาะก็และแนะนำให้แอดไลน์หามิ้นค่ะที่ไลน์ @KHONCM นะคะ ที่ไลน์ด้านล่างเนาะที่กรอบจะมีนะคะ ด้านล่างสุดเลย ก็แอดไลน์หามิ้นได้เลยค่ะ เข้าไปที่ไลน์นะคะ แล้วพิมพ์ว่า @KHONCM นะคะเนาะก็จะเห็นไลน์ของร้านเด้งขึ้นมานะคะ สอบถามในช่องทางไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าโทรหามิ้นได้ที่เบอร์ 063 464 6041 063 464 6042 นะคะ เรามีอยู่ 2 เบอร์ด้วยกัน ถ้าอยากมาดูรถที่ร้าน ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์ค่ะ